สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีกันย์ ประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด เดือนนี้เนาะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูกันว่า ดวงของคนคุณที่เกิดราศีกันย์ ลัคนาการในช่วง สิบหก วัน หลังจากนี้ในเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภมีสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาเริ่มเลย ว้าว Page of Pentacles อืม เป็นลักษณะของคนที่กำลังคิดวางแผนในเรื่องของการเงิน การเงินกำลังจะเข้ามานะ เงินกำลังจะเข้ามาอย่างช้าๆ คุณเหมือนกำลังจะไปเรียนรู้ศึกษาข้อมูลอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การลงทุน การวางแผนการออมเงิน เก็บเงิน หรือการ เอาเงินไปทำประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งอะ หืม The Emperor Emperor เป็นลักษณะของไพ่ประจำราศีเมษนะคะ Emperor หมายถึงความมั่นคงในเรื่องของเงินงาน คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ปรับขยาย เพิ่มกิจการ มีความมั่นคงในเรื่องของงาน คุณเป็นคนที่ เป็นลักษณะของคนที่ เหมือนธาตุไฟอ่ะ เป็นคนที่ขยัน เจ้าโปรเจกต์ ฉลาด ใฝ่รู้ และตอนนี้คุณกำลังจะประสบความสำเร็จเลยนะ เป็น The Emperor นะ เงินดีงานดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ หืม แปดเหรียญ Eight of Pentacles เป็นลักษณะของการทำงาน การ เงิน การเงินที่ได้มาจากการทำงาน การปฏิบัติ การลงมือ การทำงานอย่างสม่ำเสมอ การ เอ่อ เขาเรียกว่า ใช้แรง เขาเรียกว่าออกแรงเพื่อที่จะให้ได้เงินน่ะ คุณเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรนะ เขาอยากให้คุณใช้ความขยันของคุณในตอนนี้ที่คุณลงมือทำอยู่เนี่ย ทำมันออกมาเยอะๆ แล้วสิ่งที่ตามมามันคือเงิน มันคือรายได้ มันคือทรัพย์สินที่กำลังจะงอกเงยนะคะ เงินมีนะเนี่ย เงินเยอะด้วย มาจากการลงมือทำงานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบัน หรือคิดอยากจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ลงมือทำได้เลยนะคะ โอ้ย แปดเหรียญ แล้วก็มา แปดดาบ คิดเยอะคิดมาก สับสนวุ่นวาย หาทางออกไม่เจอ มีปัญหา ยึดติดอยู่กับปัญหาเดิมๆ เรื่องที่ยังหาทางออกไม่เจอ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมันดี เนอะ หรือช่วงนี้อาจจะนอนดึกนอนน้อย อาจจะแบบติดอยู่ในห้วงของอารมณ์ของความคิดน่ะ เนอะ จริงๆทุกปัญหามันมีทางออกนะคะ มันมีทางแก้เสมอนะ เพียงแต่เราอาจจะยังมองไม่เห็นหรืออาจจะยังนิ่งไม่พอ นะ มาดูกันต่อนะคะ อืม Seven of Swords ช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์เดินทางนะ บางคนอาจจะเดินทางไกลไปต่างประเทศเลยก็ได้ อาจจะเดินทางไปด้วยเรื่องของงาน ช่วงนี้ให้ระวัง คนหน้าไวหลังหลอก คนคิดคดคิดไม่ซื่อ คิดโกง หรือ แทงข้างหลัง ทำงานทำอะไร ก็อาจจะต้องเจอคู่แข่ง อาจจะไปเกี่ยวเรื่องกับการประมูลงาน หรือทำอะไรที่แบบมีคนอื่นเข้ามาใช้ เขาเรียกว่าอะไร ต้องใช้พลังเยอะ ต่อสู้ใช้ศักยภาพในการที่ให้ได้สิ่งนั้นมา ช่วงนี้ก็เดินทางอะไรระวังขโมยขโจรด้วยนะคะ เก็บ ข้าวของอะไรให้ดีให้มิดชิด เนาะ หรืออาจจะเจอคนที่เขาเรียกว่าอะไร ถ้าถ้าเราเป็นคนทำงานเนาะ ทำงานประจำเนาะ ก็อาจจะเจอคนที่ คอยจ้องจะเลื่อยขาเก้าอี้เราอยู่ก็ได้ อืม เป็นคนที่คอยแทงข้างหลังเราอยู่ก็ได้ คอยพูดจาเสียดสี นินทาว่าร้ายอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยก็ต้องระวัง เนาะ จริงๆเรารู้แล้วหรืออาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ ก็ปล่อยผ่านไปเนาะ ไม่ต้องไป ตอบโต้ให้เกิดปัญหานะคะ เนาะ ไม่ต้องเก็บมาคิดมากด้วย ช่างมัน <laughs> ให้หมอพูดไม่เพอหรือเปล่านะ มาดูกันต่อ อืม Two of Cups เพราะว่ามันกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะ ใครที่คิดร้ายคิดไม่ดี ปล่อยมันไป แผ่เมตตาให้เขาไปเนาะ เนี่ยสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของกัลยาณมิตรที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือในเรื่องของสนับสนุนดูแลในเรื่องของเงิน ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คุณมีถ้าใครโสดอยู่เนาะ มีเกณฑ์จะได้พบคู่นะ คู่เขาดีด้วยตอนเนี้ย เขาเป็นคนที่ บุคลิกดี หน้าตาดีเนาะ เป็นคนที่ เป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวานเนาะ ไพ่ถ้วยเขาเป็นลักษณะของคนที่ อบอุ่นนะ อบอุ่นดูแลเราได้เนาะ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบคู่นะคะ โอ้ย King of Pentacles ดูสิ คุณกำลังจะมีเงิน กำลังจะมั่งคั่ง กำลังจะร่ำรวย ความร่ำรวยกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้ว อาจจะมาจากเรื่องของการที่เราขยันหมั่นเพียรทำงานมาด้วยความอดทนอุตสาหะเนี่ย มันจะเกิดเป็นเงิน หรือไม่คู่ที่คุณกำลังจะได้เจอเจอเนี่ย เขาจะเป็นผู้ใหญ่ใจดี เป็นคนที่มีบุคลิกดี เป็นคนที่ มั่นคงในเรื่องของความรัก มีเงินที่สำคัญมีเงิน <laughs> เพราะเขาเป็นคิงคิงเหรียญน่ะ คิงเหรียญเขาต้องมีเงินอยู่แล้ว เป็นคนภูมิฐานลักษณะดี เนี่ย มีคนดีๆอยู่รายล้อมคุณด้วยนะ ไม่ใช่มี มันไม่ใช่มันจะมีแต่คนที่คอยหักหลังคิดไม่ดีนะ มองหาแต่สิ่งดีๆเข้าไว้และสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเรานะคะ การเงินคุณกำลังจะ มั่นคง เฟื่องฟู มั่งคั่ง จริงเราบอกเลย โอ้ย The Hangman ตอนนี้เหมือนคุณกับเขาเรียกว่าอะไร ติดอยู่กับห้วงของความคิด มีใครบางคนก่อนหน้านี้อาจจะเคยตกงานออกจากงาน พอเราเหมือนแบบ เราออกจากงานมาแล้ว เราหยุดเรานิ่งเราพัก มันเป็นช่วงของการนิ่งอะหยุดพัก เพื่อให้เราได้ใช้ความคิดเนาะ มันเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าเราตกตะกอนความคิด และไอ้การที่เราได้ใช้ความคิดอยู่กับตนเองเนี่ย มันจะทำให้เรา อันนี้มันเหมือนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส มันเหมือนชีวิตเรากำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ ความหมายของของไพ่ The Hangman ด้วยเนาะ ลักษณะตอนนี้ที่ต้องระวังคือให้ระวังเรื่องปวดหัวไมเกรน คิดมากนอนไม่หลับ และ อาการปวด เอ็นข้อเข่าขวาข้างขวา ปวดเข่าปวดขาปวดกระดูกปวดตามข้ออะไรแบบนี้ก็ต้องระวังนะคะ ดูกันต่อนะ หืม The World ชีวิตของคุณกำลังจะ สมบูรณ์แบบเนี่ย ที่คุณได้หยุดนิ่งอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยที่เราบอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ย คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้ เจอเจอคนที่มีรักที่มั่นคงมันมีไพ่ถ้วยออกมาด้วยเนาะ เจอเจอคนที่ อ่าเขาเรียกว่า ได้เรียนรู้กันซึ่ง ซึ่งซึ่งเป็นรักที่แบบ เป็นรักแบบผู้ใหญ่เป็นรักแบบไม่หวือไม่ใช่เวอหวือหวาไปตามอารมณ์แบบเด็กนะเป็นรักที่รู้แล้วว่า ควรจะดำเนินชีวิตยังไงไปทางไหน ชีวิตของคุณจะมั่นคงมีบางคนอาจจะเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางไปไกลถึงต่างประเทศเลย คุณกำลังจะมั่นคงชีวิตกำลังจะดีขึ้น ให้คุณหลุดออกมาจากตรงนี้ให้ได้นะเราขออวยพรให้คุณหลุดออกมาจากปัญหาที่ที่มันอยู่ในสมองที่มันอยู่ในความคิดของคุณหลุดออกมาจากตรงนั้นได้สิ่งดีๆรอคุณอยู่เยอะมากเลยเนี่ยชีวิตของคุณกำลังจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ อืม ขออีกใบหนึ่งนะคะ ใครที่เจ็บป่วยอยู่ สุขภาพคุณจะแข็งแรงขึ้นนะคุณจะได้เจอกับคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเจอหมอดีเจอหมอดีเจอยาดีเนาะหายเจ็บหายป่วยนะคะ อืม judgment judgment เป็นลักษณะของกฎแห่งกรรมเนาะใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วผลดีที่คุณได้เคยทำเนี่ยกำลังจะตอบสนองถึงคุณชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเนาะเขาออกมาตอกย้ำว่าอ่าเป็นเหมือนแบบ ไพ่ของเจ้ากรรมนายเวรเขารับรู้รับทราบแล้วว่าบุญกุศลที่คุณได้ทำสิ่งดีๆที่คุณได้แบบทำเนี่ย มันกำลังจะหนุนนำส่งผลให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ คนดีๆ ความร่ำรวย ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นเงิน เป็นสุขภาพที่ดีคุณจะได้เนาะ โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ ราศีกันย์ ลัคนากันย์ วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ รับไว้แต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ อันไหนที่ดูแล้วติดค้างคาใจ เอ๊ะ มันจะไม่ดีหรือเปล่าก็ขอให้เป็นการเตือนของไพ่เนาะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ Magic Tarot by Kitty ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเรา แล้วก็ยังติดตามคอมเมนต์ มีคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับแม่หมอ แม่หมอก็อันไหนตอบได้เราก็ไปตอบให้ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ